ที่บอกว่า1รวย2สุขภาพดีแล้วก็3มีมิตรดี4คู่ครองดี ไม่ได้พูดถึงเรื่องของชีวิตเลยว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยอะไรถ้าฟังดูนี่มันเรื่องของกายทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ยังกับชีวิตนี่มีแต่ตัวมีแต่ร่างกายนี่อย่างเดียว
ครับ
แล้วไม่เคยนึกเลยว่าไอ้ชีวิตที่มันจะมีสุขภาพดีอะอะไรสั่งให้รู้จักรักษาสุขภาพหรือชีวิตที่อยากจะรวยอะไรสั่งว่าควรจะทำยังไงถึงจะรวยหรือจะมีมิตรดีจะ มีคู่ครองดีอะไรสั่
ถ้าชาวบ้านก็มาจิตใจสั่ง
งที่จะให้ทำนั่นน่ะสิคะ
ครับ
นี่แสดงว่าผู้ถามเนี่ยไปมุ่งอยู่ที่กายอย่างเดียวซึ่งก็เหมือนหลายหลายคนส่วนมากเวลาเนี้ยก็นึกแต่ว่าไอ้ตัวตนไอ้ร่างกายเนี่ยคือชีวิตแต่ที่จริงชีวิตมันต้องมีทั้งกายและทั้งใจเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะถามว่าทำอย่างไรเราถึงจะแก้ไขชีวิตของใจของเราเนี่ยให้เป็นใจที่สมบูรณ์ได้ถ้าใจสมบูรณ์แล้วชีวิตจะสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ไอ้สิ่งที่ต้องการทั้งหลายเหล่านี้มันจะตามมาเอง
ครับ
ใช่เปล่าคะ
ฮะ
ถ้าใจสมบูรณ์นั่นก็คือใจที่พร้อมอยู่ด้วยสติ รู้จักคิดถูกต้องพูดถูกต้องทำอะไรถูกต้องคำว่าถูกต้องคือเกิดประโยชน์อย่างเช่นอยากจะรวยอย่างนี้ก็รู้จักว่าคิดยังไงแล้วมันถึงจะรวย
ไม่ผิดใช่ไหมฮะ
และ ใช่ค่ะคือการรวยอันนี้นี่เป็นการรวยหรือเป็นการมีเงินที่ อันแรกก็คือสุจริต
ครับ
ไม่ได้ไปเบียดบังแล้วก็ไปเอาเปรียบผู้อื่นแล้วก็ไม่คิดค้ากำไรจนเกินควรแต่เป็นความรู้สึกที่ให้ความเป็นธรรมทั้งแก่เขาและแก่เรา และเสร็จแล้วเราก็สร้างเสริมจากไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยให้มันเป็นหลักฐานใช่ไหมคะพอเป็นหลักฐานเข้ามั่นคงเข้าไอ้ความมั่งมีทรัพย์สินเงินทองมันจะไหลตามมาเอง มันจะไหลตามมาเองตามความคิดที่ถูกต้องและการพูดที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องซึ่งเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นการรวยอย่างนี้พูดได้ว่าเป็นการรวยที่มีศักดิ์ศรีใช่ไหม มีศักดิ์ศรีสมแก่คนที่เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ารวยอย่างนี้มันน่ารวยและมันน่าคิดจะให้รวยแต่จะรวยได้เนี่ยมันต้องเกิดจากจิตใจที่สมบูรณ์ ถ้าจิตใจไม่สมบูรณ์ขาดสติทำอะไรมันก็พลั้งพลาดพลาดตามอำนาจของความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างความจะเอาให้ได้อย่างใจตัวผลที่สุดควรจะได้ผลดีมันก็เลยเป็นผลไม่ดีกลายเป็นขาดทุนล้มละลายอะไรไปก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มโดยการคิดดีและเสร็จแล้วก็พูดให้ถูกต้องให้มันเกิดประโยชน์ไม่ไปขัดแย้งโดยไม่จำเป็นแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการกระทำที่ประกอบด้วยความรักคืออิทธิบาทสี่ ฉันทะความรักในการงานที่จะทำวิริยะภาคเพียรเต็มที่เลยแล้วก็จิตตะก็คือมีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับการงานนั้นแล้วก็วิมังสาก็ใคร่ครวญดูว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะทำให้กิจการงานที่เรากำลังทำอยู่นี้ มันเกิดผล แล้วก็มันมีอุปสรรคอะไรบ้างก็แก้ไขอุปสรรคอันนั้นพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่อย่างนี้ไม่ต้องกลัว ที่เราจะไม่ร่ำรวยแล้วก็เป็นรากมีหลักฐาน แล้วนอกจากนั้นคะ
แสดงว่าที่เราไม่รวยทุกวันนี้เพราะเราไม่มีอิทธิบาทสี่ที่แท้จริง
อันนี้ก็พูดได้เราขาดอิทธิบาทสี่ที่แท้จริงหรือเราไปมีอิทธิบาทในทางที่เป็นมิจฉา ไม่ใช่เป็นในทางที่สัมมาคือไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องถ้าอิทธิบาทสี่ที่เราเอาไปใช้ในทางที่มิจฉาทิฏฐินั่นก็คือคิดรวยรัด แล้วก็คิดเบียดบังคนอื่นเขาแล้วก็คิดเบียดเบียนจี้ปล้นทำลายเขานี่ก็เรียกว่าเขาใช้อิทธิบาทสี่เหมือนกันเรียกว่าเขามีความรักในการที่จะทำอย่างนั้นเขามีวิริยะความภาคเพียรจะต้องเอาให้ได้ในวิธีอย่างนั้นพร้อมกับจิตใจจดจ่อทำยังไงถึงจะได้แล้วก็หาหนทางแก้ไขจะเอาให้ได้นั่นมันก็อิทธิบาทแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวยึดมั่นในตัวตนซึ่งอย่างนี้ถึงแม้จะรวยขึ้นมาก็ตายซะดีกว่า เพราะอะไรเพราะมันตายแล้วตั้งแต่เริ่มรวยด้วยวิธีนี้ใช่ไหมคะทำไมถึงว่าตายแล้วเพราะใครๆเขาก็มองด้วยความเหยียดหยามดูถูกไม่มีใครอยากคบไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้ารวยด้วยวิธีนี้แล้วก็ไอ้กัลยาณมิตรก็ดีไอ้คู่ครองที่ดีก็ดีหาไม่ได้
ครับ
และสุขภาพที่ดีก็ต้องเลวเพราะใจมันสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าได้กระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการรวยของชีวิตที่สมบูรณ์จึงควรจะต้องเป็นการรวยด้วยจิตใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือคิดถูกต้องพูดถูกต้องทำถูกต้องพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นี่เราพูดเรื่องรวยอย่างเดียวรู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของคนทุกวันนี้
ครับ
ทำไมทุกวันนี้จนกันมากนักเหรอ
จนมากครับ
จนอะไรไอ้ที่จนน่ะจนอะไร
จนเงินนี่เลยครับ
เข้าใจผิด ที่จนนี่ไม่ได้จนเงินน่ะ คนจนเวลานี้นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพจนอะไรรู้ไหมจนความรัก
ครับ
จนความรักจนน้ำใจที่จะมีต่อกันนี่แหละจนที่สุดทำไมไม่สำนึกถ้ามันมีความรักมีน้ำใจหันไปทางไหนอบอุ่นมีแต่กัลยาณมิตรไม่จนเลยเป็นความร่ำรวยที่สุดเลยขอให้ทุกๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้รวมทั้งท่านผู้ฟังด้วยโปรดคิดให้ถูกต้องว่ารวยอย่างไรจึงจะเป็นสุข แล้วก็ไอ้ความจนอย่างไหนที่น่ากลัวก็คือความจนที่ขาดความรัก ขาดมิตรเพราะเหตุว่าความเห็นแก่ตัวเป็นอุปสรรคไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองอันที่จริงนะคะทำไมถึงคิดว่าจนความรัก
ครับ
ก็เพราะคนกรุงเทพมาสวนโมกบ่อยๆเราก็ได้พบเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครูก็ได้ไปกรุงเทพอยู่
ครับ
บ่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ได้พบแล้วก็ถ้าจะพูดไปแล้วแล้วก็ไอ้เรื่องของการจนความรักเนี่ยมันไม่เฉพาะคนกรุงเทพหรอก
ครับ
มันทั่วทุกจังหวัดแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ๆแล้วก็ในประเทศที่เรียกว่าเจริญแล้วโดยวัตถุต่างๆนั่นน่ะ ยิ่งในตะวันตกทั้งหลายนั่นน่ะนั่นก็เรียกว่ายิ่งจนความรักใหญ่
มีวัตถุไม่ดีเลยอาจารย์ครับ มันทำให้เรารู้สึก มีพร้อมทุกอย่างทุกอย่างมีบ้านมีรถมีใครๆก็แสวงหาไอ้สิ่งเหล่านี้
เย็นสบายดีแล้วอย่าง <laughs> มีทุกอย่างเหล่านั้นเย็นสบายดีเปล่า
ที่ดิ้นรนทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนั้นอาจารย์ฮะ
ก็เราไปดิ้นรนมาทำไม
ก็คนอื่นเขามีอะครับ เราไม่มีเราก็อายเขาครับ
อะไรอาย
อายว่าเราไม่มีอย่างคนอื่นเขาครับ
ไอเราที่ว่าอายมันอยู่ตรงไหน
แต่ตัวนี้ครับ
นี่มันจะพาไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเนี่ย ไอเราที่จะอายนั้นมันอยู่ตรงไหนก็นี่แหละเพราะว่าไม่รู้จักเรื่องของชีวิตอย่างที่เราพูดคราวที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้พยายามดิ้นรนในหนทางที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ที่พูดถึงว่าเอาอิทธิบาทไปเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอยากจะพูดเติมให้ชัดอีกสักนิดหนึ่งว่า อิทธิบาทสี่เนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านสั่งว่าถ้าทำอย่างนี้คือมีฉันทะมี วิริยะมีจิตตะมีวิมังสา ในการงานที่ทำ <coughs> แล้วก็มันจะเกิดผลดี <coughs> แต่ทีนี้ถ้าหากว่า <coughs> ใครไปมีอิทธิบาทสี่ในหนทางที่เพื่อเบียดเบียนคนอื่น เพื่อที่จะเอาประโยชน์ให้ได้มากกว่าคนอื่น เพื่อที่จะทำร้ายแย่งชิงคนอื่นนั่นก็คือการใช้อิทธิบาทสี่อย่างเป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งไม่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าใครใช้อิทธิบาทสี่เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นี่แหละมันจะเรียกร้องสร้างสรรค์ความรัก ความในใจความรักในใจให้เกิดขึ้นในระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกันเพราะฉะนั้นไอ้ความร่ำรวยเนี่ยต้องใช้การลงทุนมากไหมถ้าจะว่าไปแล้ว
ไม่มากอย่างเงี้ย
การร่ำรวยอย่างนี้มันไม่ต้องใช้การลงทุนมากเลยและมันให้ความชุ่มชื่นใจไหม เนี่ยแม้แต่นั่งอยู่กลางดินกลางหญ้ากลางป่าอย่างเนี้ยมีความชุ่มชื่นใจอบอุ่นใจได้ไหมถ้าเราล้อมรอบอยู่ด้วยผู้คนที่เรารู้ว่าล้วนแล้วแต่เป็นมิตร เพราะฉะนั้นการเป็นมิตรอย่างนี้มันไม่ยากเลย เราสามารถจะสร้างได้ง่ายๆด้วยเพียงจิตใจที่ ให้มันสมบูรณ์หน่อยด้วยการที่ไม่คิดเบียดเบียนเขาไม่คิดแย่งชิงเขาไม่คิดจะรวบรัดเอามาเป็นของเราคนเดียวไม่ยอมแบ่งปันคนอื่นไม่ให้โอกาสแก่คนอื่นแต่ถ้าใจเปิดกว้างพร้อมที่จะให้โอกาสแก่เพื่อนฝูงทุกคนรวมทั้งญาติมิตรทั้งใครที่เรารู้จักแบ่งปันกัน เราแบ่งเขาทำไมเขาจะไม่แบ่งเรา นี่มันเป็นกฎธรรมชาติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในใจแล้วก็ความร่ำรวยนี่จะรู้สึกว่าล้นฟ้าอย่างที่เราว่าเรามีเพื่อนผู้ประเสริฐสักคนหนึ่งเท่านั้นแหละ เราจะรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งโลกมันอบอุ่น มันอบอุ่นมันมั่นคงมันเป็นโลกของเราเพราะเรารู้ว่าเราจะมีผู้ที่ปรารถนาดีหวังดีอยู่เสมอทำไมเราถึงไม่คิดช่วยกัน สร้างฐานะ ให้มั่นคง ร่ำรวยด้วยความรัก ถ้าเราช่วยกันสร้างฐานะให้มั่นคงร่ำรวยด้วยความรักหันไปทางไหนก็รักกันหันไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันเท่านั้นเองอ่ะมันก็เป็นสุขไอ้เงินทองวัตถุสิ่งของมันเป็นเพียงค่าทาส ถ้าจะพูดให้จริงๆหรืออีกอย่างหนึ่งพูดให้เบาขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ชีวิตนี่มีความสะดวกสบายเช่นอย่างจะมาจากกรุงเทพมาที่นี่ถ้าขาดรถจ้ะซึ่งจะเป็นพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถยนต์หรือจะเป็นเครื่องบินมันก็ไม่สะดวก
ครับ
มันทำให้ขาดความสะดวกในทางกายมันทำให้เกิดความล่าช้าแต่ในทางใจถ้าเรามากับมิตรกับเพื่อนที่เรารู้ว่าพร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในระหว่างการเดินทางไอ้การเดินทางที่มองดูเหมือนจะอุปสรรคมันก็ไม่มีอุปสรรค
ครับ
มันก็อาจจะเดินมาได้ด้วยความสบายใจแต่ถ้าเรานั่งเครื่องบินนะชั่วโมงเดียวก็ถึงแต่ไอ้คนนั่งใกล้ๆกันเนี่ยเรารู้เลยว่าเนี่ยคิดเลื่อยขาเก้าอี้เราตลอดเวลา คิดเบียดบังเราตลอดเวลาคิดเอาแต่ได้จากเราตลอดเวลาเรารู้สึกหนาวไหมไอ้ที่นั่งเนี่ยทั้งที่นั่งติดกันอยู่กับไอ้คนอย่างเนี้ยเรารู้สึกหนาวความหนาวในใจเนี่ยแหละคือความยากจนที่สุดของมนุษย์อยากจะให้ทุกคนได้สังเกตแล้วก็ลองสังวรซิว่าอันนี้เป็นความจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสร้างชีวิตที่สมบูรณ์ก็ต้องขอย้ำอีกแล้วว่าต้องเริ่มสมบูรณ์ที่ใจ ด้วยใจที่ไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะแบ่งปันแก่เพื่อนมนุษย์และด้วยหัวใจที่พร้อมจะสร้างความรัก ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลความอาทรต่อกันให้เกิดขึ้นนี่แหละคือคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และเป็นความร่ำรวยที่ทุกคนปรารถนาแต่ก็น่าแปลก
ไม่
สวนทาง
<laughs>
ในการกระทำของชีวิตกลับสวนทางกับไอ้ใจของตัวใช่ไหม
ครับ
ใจต้องการอย่างหนึ่งแต่กลับทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งสวนทางตลอดเวลานี่คือการหลอกตัวเองใช่ไหม
แล้วก็จะเรียกร้องให้คนอื่น มีความรักให้เราดิ
ใช่ก็นี่คือความเห็นแก่ตัว
นะฮะ ครับ
มีแต่เรียกร้องมีแต่ร้องขอแต่ตัวเองไม่ปรารถนาที่จะให้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อยากจะชี้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องอยู่ตรงไหน และเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำได้ มีสิทธิ์ที่จะมีความรักมีสิทธิ์ที่จะมีฐานะร่ำรวยอย่างนี้ได้โดยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องควักกระเป๋าว่าแหมฉันเนี่ยไม่มีมรดกไม่มีใครให้งบประมาณ
ครับ
แต่เราสามารถจะเป็นคนร่ำรวยได้เมื่อไหร่ก็ได้ตลอดเวลาเลย
อย่างที่เพลงเขาว่าครับ
ทำไมเราไม่คิดทำ
อย่างที่เพลงเขาว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ใช่
<laughs>
ทำยิ่งใหญ่ตรงไหน
ครับ
ยิ่งใหญ่ตรงที่มีความรักความอบอุ่นตรงที่มีมิตรเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีมิตรไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคู่ครองที่ดีและควรจะเข้าใจได้ว่าคู่ครองที่ดีคืออะไรคู่ครองที่ดีก็คือผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรที่จะเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่า3 เดือนหันหลังให้กันเพราะไอ้ความใคร่ใยดีในรูปร่างรสกลิ่นเสียงมันหมดเสียแล้วแต่มันจะมีความเข้าใจมันมีความรักมีความอภัยกันมันก็อยู่กันด้วยความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันคู่ครองที่ดีก็คือกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจกันให้ถูกต้องว่านี่คือความร่ำรวยที่มนุษย์ปรารถนา
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมรวยแล้ว
และเป็นยอดของความร่ำรวย
งั้นผมรวยแล้วครับ
แล้วก็ <laughs> รวยจริงๆหรือว่าแกล้งทำเป็นบอกว่ารวย <laughs> ถ้ารวยจริงๆได้จะดีมากและเนี่ยสันติสุขจะเกิดขึ้นทุกคนไอ้วิกฤตการณ์ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเมืองเวลานี้นะคะ
ถ้า
หรือในสังคมของเราทุกวันนี้ทุกวงการไม่ว่าจะวงการอะไรก็เพราะว่าเราต่างก็เป็นคนจน จนความรัก จนความเห็นแก่ผู้อื่น แล้วก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวทั้งที่บ้านก็ใหญ่ เงินก็เป็น10 ล้านพันล้านอยู่ในธนาคารรถยนต์คันยาวอำนาจบริวารเยอะแยะ แต่ก็รู้สึกจนมองไปทางไหนมันไม่ประสบกับสายตาที่อบอุ่นด้วยความเป็นมิตรที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุข เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขเพราะมีของแลกเปลี่ยน ของแลกเปลี่ยนก็คือวัตถุวัตถุมันซื้อใจคนไม่ได้ซื้อความรักไม่ได้สร้างความรักไม่ได้ใจต่อใจนี่มันถึงจะสร้างความรักได้ มิตรภาพจะเกิดขึ้นตรงนี้
ต้องยกยอดไว้คราวหน้า หาทางช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยก็ทุกคนสามารถช่วยตัวเองได้ ทุกคนสามารถช่วยตัวเองได้ถ้ารู้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์นั่นคืออะไรและความสมบูรณ์ของชีวิตอยู่ตรงไหน ไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายที่ตัวตนที่เป็นเนื้อหนังตรงนี้ไอ้นี่คือเครื่องมือและส่วนประกอบ แต่ชีวิตที่สมบูรณ์ที่จริงๆนั้นมันต้องเกิดจากใจซึ่งเป็นสิ่งที่บงการ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เร็วลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย84,000 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี